สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ map ที่เราจะต้อง สามัคคีแล้วก็ไว้ใจกันเท่านั้น
โอ้ย ดูแต่ละคน
ใช่แล้วครับถ้าพี่ไว้ใจผมรับรองพี่ผ่าน
โอเคเราจะไว้ใจเพื่อนเราโยนเลยเพื่อน
แน่ใจนะครับ
และจากนั้นเราก็จะช่วยเหลือเพื่อนโดยการเหยียบปุ่มสีเหลือง
ขอบคุณมากครับพี่
แล้วเพื่อนก็จะนำพาเรามาสู่ชัยชนะ และจากนั้นพี่ก็จะทำการแบกเพื่อน
พี่ครับ ผิดทางแล้วพี่
บางทีมันก็ผิดพลาดได้นะคะทุกคน
แต่ว่าผมให้อภัยพี่ได้เสมอครับ
โอเคค่ะเราจะไปกันต่อนะคะ วิธีการเล่นแมปนี้ก็คือง่ายมากเราจะต้องทำการจับคู่กับเพื่อนเราหรือบางทีอาจจะไม่ใช่เพื่อน
เธอคือใคร
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ก็จับคู่กับเพื่อนพี่เรียบร้อยแล้วโดยพี่นะคะจะเล่นเป็นตัวละครสีแดงและเพื่อนนะคะจะเล่นเป็นตัวละครสีฟ้าซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราไม่รู้จักกันเรามาเจอกันในเกมนี่แหละ ว่าแต่เจ้านั้นรู้มั้ยว่าเขาชื่ออะไร ไม่รู้อะไม่ได้ถาม
พี่ครับไว้ใจผม
กระโดดเลยกระโดดเลย
นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามาคนเดียวสีฟ้าจะสามารถเหยียบเส้นที่มันเป็นสีฟ้าได้ส่วนสีชมพูนี่น่าจะได้ทั้งสองคนนะคะแต่ว่าส่วนที่เป็นสีแดงพี่จะต้องทำการเหยียบ
นั่นแหละ
พี่ก็เลยต้องถูกปาทิ้งแบบนี้แล้วพี่ก็จะทำการแบกเพื่อนของเรานะคะแบบนี้เลย
แล้วก็
จากนั้นก็ลงไปข้างล่างดิรีบลงไป
ใช่ที่ไหนแล้วเราจะต้องทำการให้เพื่อนเราไต่แบบนี้
อะไรกันครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะทุกคนเราจะใช้เพื่อนเราเป็นตัวถ่วงแบบนี้ <laughs> โอ้โห
เฮ้ยนี่มันการทรมานชัด
ๆฉันไม่อยากเป็นคนอยู่ข้างบนนะ
พี่ครับแล้วไงต่อ
ทีนี้นะคะส่วนที่เป็นสีฟ้า เพื่อนก็จะแบกเราแล้วเราก็จะกลายมาเป็นคานแบบนี้เหมือนกัน
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย แล้วฉันก็จะถูกปาเข้าไปในช่องนี่เหรอ
ใช่แล้วครับพี่แค่ง่ายๆเท่านี้เราก็ผ่านแล้ว พี่เชื่อในตัวผมนะครับผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง
ถ้าเกิดว่าเรานะคะเจอคู่ที่แบบว่าช่วยเหลือกันตลอดจนจบเกมมันก็ดีนะเว้ยทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอเพื่อนนะคะที่แบบว่างงๆกับการเล่นเราก็อาจจะต้อง งงๆไปด้วยกันนะคะ
ผมต้องทำไง
ก็เหยียบปุ่ม2ปุ่มนี้แล้วจากนั้นต้องรีบวิ่งด้วยเวลาที่เรา up level ขึ้นไปทุกคนด่านต่อไปมันจะแบบว่ายิ่งมีความงงมากยิ่งขึ้นเว้ยแล้วมันก็เหมือนจะยากมากยิ่งขึ้นด้วย
ผมเล่นในมือถือแล้วพี่อะครับ
พี่เล่นในคอม
โอ้ยทำไมมันบังคับยาก